เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องหลายๆ คนคือหันมาเปิดเพจ มันได้เงินจริงบ่ หรือว่าหลอกกันมาเฮ็ดซื่อๆ ปะ มาฟังกันครับผม มันได้อีหลีเด้อครับผม พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าการสิได้เงินเขาเนี่ย มันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ของเขา ว่ามันสิผ่านอีหยังแหน่ ผ่านโฆษณาในสตรีมเนี่ย ต้องเก็บสะสมนาทีให้ครบ 60,000 นาที ผ่านเรีลมันบ่มีกฎเกณฑ์ครับว่ามันสิให้ผ่าน เพิ่นสิให้ผ่านตอนใด แต่ว่าคันผ่านแล้วก็ลงคลิปไปปุ๊บ เขาสิให้เงินเฮาเป็นดอลลาร์ครับผม เฮาเป็นดอลลาร์ บ่แม่นว่าได้เป็นบาทเด้ครับ 1 ดอลลาร์ก็ประมาณ 34 35 บาท เงินไทยครับผม ต้องสรรสร้างหาคอนเทนต์ดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องหลายๆ คนได้มาเบิ่งกันครับ เอาเป็นว่าเฮ็ดให้แบบเฮ็ดหยังก็ได้ให้มีคนสนใจอะครับผม มีคนสนใจ อยากให้ทุกๆ คนน่ะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเฮา ดึงดูดคนให้เข้ามาเบิ่งคลิปเฮาเนี่ยได้หลายขึ้นนะครับผม ได้อีหลีครับผม มันได้อีหลี ผมเห็นช่องหลายๆ ช่องใหญ่ๆ ที่เขาฮอดมื้อวันที่ 21 22 เขาก็ไปถอนเงินมา เงินเขาก็สิโอนจากต่างประเทศโอนมาให้เฮาเลย เข้าบัญชีเฮาเลย ที่เฮาผูกมัด ที่เฮาสมัคร กรอกข้อมูลไปนั่นแหละครับ หมายเลขบัญชีของเขา เขาสิโอนเข้ามาให้เลย แต่ว่าของผมได้ไปว่าติ <laughs> บ่ทันได้ครับ ผู้ติดตามนี่น้อยหนึ่ง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวสารคามช่องน้อยๆ นี่นะครับผม รักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ เด้อครับผม มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศอยู่ริมทะเลครับผม มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม ลมดีแฮงเย็นสบายเลยครับ <laughs> หลังจากที่มันแบบฮ้อนเนาะ ยามกลางเว็นฮ้อนอ้าวครับ เป็นตาหน่ายเลย สุดๆ ไปเลย ฟังเสียงคลื่นครับ ผ่อนคลายครับ ผ่อนคลาย คลิปนี้ผ่อนคลาย ผ่อนคลายครับผม เฮ็ดคลิปกินหลายคลิปแล้วครับ ก็เลยออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าบรรยากาศภายนอกมันเป็นจั่งใด <laughs> เฮ็ดคลิปกินหลายพ่อแม่พี่น้องก็สิเบื่อเนาะ เอาบรรยากาศดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับผม อันนี้อยู่หน้าฐานทัพเรือสัตหีบครับผม ทางข้างนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลอาภากรครับผม ลมเย็นดีครับ แต่ว่ายามกลางเว็นนี่มาบ่ได้ดอก มันฮ้อน แดดเป็นตาหน่าย ฮ้อนปะล้ำปะเหลือซะเหลือเกินครับผม นะ มานั่งสูดบรรยากาศเย็นๆ จักหน่อยครับ จั่งเข้าไปห้องครับผม สรุปว่าได้เงินอีหลีครับผม พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ด อยากลงมือทำก็ลงมือเฮ็ดเลยเด้อครับผม มันจั่งบ่เสียโอกาสครับผม ฟ้าวๆ เฮ็ดเด้อ ผู้ใดผ่านโบนัส หรือว่าผ่านโฆษณาในสตรีม หรือว่าผ่านเรีล ผ่านหยังก็ตามครับผม ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวกอบโกยเอาครับผม มันจั่งทันเพิ่น ฟ้าวคว้าเงินในอากาศ เงินในอากาศมีอีหลีครับผม ฟ้าวเฮ็ดเด้อ เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่นเด้ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม